สวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิวนะครับรถ Radio comrad นะครับตัวนี้เป็นตัวท็อปนะเฟรม full chromoly เป็นสินค้าฝากขายเหมือนเดิมนะครับผมความยาวตัวนี้อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด นิ้ว หน้าตาจะเป็นยังไงรับชมคลิปนี้ได้เลยครับผมมาดูในส่วนแรกกันนะครับในส่วนของเฟรมนะครับตัวนี้เป็น full chromoly นะครับผมความยาว ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับคอเป็น integrate กระโหลกเป็น mid บี บี นะครับนอเบรกสามารถถอดออกได้คือรถมาสภาพไม่มีนอเบรกหลังแล้วกันนะครับก็คือเป็นสินค้าฝากขายนะท้ายยาวประมาณดูจากตรงนี้นะ สิบสามจุดห้า ต้องมีนะครับแต่ dropout เขาเนี่ย สิบสี่ มิลยางที่มันดูห่างจากด้านหลังนะครับเนื่องจากว่ายางมันมีขนาดที่เล็กนะครับผมส่วนต่อมานะครับเป็นตะเกียบนะครับผมออฟเซ็ตอยู่ที่ สามสิบสอง มิลนะครับตัวนี้ก็เป็น chromoly แล้วเหมือนกันนะครับก็ dropout สวยนะตามสไตล์เป็นตะเกียบของ Salt Plus นะครับในส่วนต่อมานะครับขาจานนะครับตัวนี้ยาว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เป็นขาจานแกน สิบเก้า มิลแกนเป็น spline drive นะครับผมยึดน็อตหัวท้ายแค่สองตัวจบเป็นขับขวาอย่างเดียวนะตัวนี้ไม่สามารถเปลี่ยนเป็นใบขับซ้ายได้ครับผมส่วนต่อมานะครับเป็นบันไดนะครับบันไดตัวนี้ดูจากตรงนี้ เวลโกนะครับผมก็ปกติใช้งานได้นะครับ ในส่วนต่อมาเป็นใบจานนะครับผมใบจานตัวนี้ยังไม่เป็นงาน ซี เอ็น ซี นะครับเป็นเขาเรียกว่างานหล่อนะครับก็สไตล์ Radio ครับคือมันเป็นรถเขาเรียกว่ารถเริ่มต้นนะครับรถที่เป็นเลเวลล่างกว่าของ We the People นะครับเป็นแบรนด์ลูกนั่นเองก็ถือว่าสวยนะขนาด ยี่สิบห้า ฟันเป็นอลูมิเนียมนะครับผม หกศูนย์หกหนึ่ง ครับผมต่อมานะครับเป็น bottom bracket หรือชุดกระโหลกนั่นเองตัวนี้เป็น mid บี บี ขนาด สิบเก้า มิลนะครับฝาเป็นอลูมิเนียมครับผมต่อมานะครับเป็นโซ่ครับผมโซ่เป็น เค เอ็ม ซี Full Link นะครับเป็นแบบสองข้อสภาพเซอร์ๆครับบอกเลยเพราะว่ามันเป็นรถมือสองนะครับไม่ได้เปลี่ยนเพราะว่าบอกเลยราคาคันนี้ถูกใจหายครับผมในส่วนของยางหลังนะครับเป็น Pitch โฟร์ นะครับผมขนาด สองจุดสอง นะครับเป็นชุดแต่งของซอลครับในส่วนของยางหน้านะครับเป็น We the People ขนาด สองจุดสองห้า นะครับผมและในส่วนต่อมาเป็นส่วนของดุมหน้านะครับดุมหน้าแกนเมล สิบ มิลนะครับน็อตเหล็กเป็นดุมของ Radio ดุมตัวนี้เป็นแบริ่งแล้วนะครับผมขนาด สามสิบหก รูเหมือนเดิมนะครับผมในส่วนดุมหลังกันบ้างนะครับแกน สิบสี่ ขับขวาคอกเก้านะครับผมเป็นแบริ่งแล้วเหมือนกันนะครับเป็นดุมของ Radio ในส่วนของขอบล้อหลังกันบ้างนะครับเป็นซอลนะครับตัวนี้แต่ผม ไม่แน่ใจว่าจะเป็นสองชั้นหรือชั้นเดียวนะครับเพราะว่ายังไม่ได้แกะมาดูนะก็เหมือนเดิมขนาด ยี่สิบ นิ้วกว้างอยู่ สามสิบหก รูครับผมในส่วนของล้อหน้านะครับจะเป็นขอบล้อซอลเหมือนกันนะครับผมไม่แน่ใจว่าเป็นชั้นเดียวหรือสองชั้นนะครับตัวนี้สภาพค่อนข้างจะใหม่อยู่นะเพราะว่าเขาไม่ได้ใส่เบรกหน้านะครับก็จะไม่มีรอยเบรกต่อมานะครับปลอกแฮนด์นะครับเป็นปลอกแฮนด์ โอ อี เอ็ม ของใหม่นะครับขนาดความยาวอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลครับผมมาดูในส่วนของแฮนด์กันบ้างนะครับตัวนี้จะเป็นแฮนด์ติดรถครับขนาด แปด จุดเจ็ดห้า นะ จากที่มองตรงนี้นะ เป็น full chromoly เรียบร้อยแล้วนะครับ เนื่องด้วยแฮนด์เป็นสีโครเมียม จอดไว้นานนะครับ สนิมขึ้นนะครับ ผมไม่ได้ทำความสะอาดให้นะครับ ส่วนต่อมานะครับ เป็น stem Top Load The Set ของใหม่นะครับผมเปลี่ยนให้เลย ความยาวอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ มิลนะตัวนี้นะ แล้วก็เป็นอลูมิเนียมนะครับผม หกศูนย์หกหนึ่ง เหมือนเดิมนะครับ ในส่วนของชุดคอนะครับ เป็นชุดคอ Integrate Headset นะครับ ขนาดหนึ่งเซนหนึ่งส่วนแปด นิ้วเหมือนเดิมนะครับ เป็นแบริ่งแล้ว ในส่วนต่อมานะครับเป็นหลักอานนะครับ หลักอานก็เป็นอลูมิเนียมนะ เป็น pivotal แล้ว pivotal คือเบาะขันกลางนะครับผมยังไม่ได้เช็คนะว่ายาวขนาดไหน แต่ที่ดูตรงนี้ใช้ได้ปกติครับผม และในส่วนสุดท้ายนะครับ เป็นเบาะกันบ้างเบาะเป็นเบาะ pivotal ของ Radio นะครับเบาะขันกลาง ทรงเป็นมิตรนะครับ และทั้งหมดทั้งมวลนี้คือรถ Radio comrad นะครับ เป็นสินค้าฝากขาย เขาฝากขายมาในราคาเพียงแค่ ห้าพันเก้าร้อย บาทครับผม กับรถหน้าตาประมาณนี้ full chromoly พร้อมเล่นนะครับ ยาว ยี่สิบเอ็ด ก็โดยรวมผมมองว่าถูกนะในราคานี้นะ ห้าพันเก้าร้อย ได้รถ full bearing full chromoly แล้วท่านใดสนใจก็ดูตัวจริงนะที่วัชรพลซอยร่วมมิตรพัฒนานะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามเพจไว้ด้วย หรือว่าติดตาม YouTube นะครับ ส่งต่างจังหวัดก็ได้นะครับ ยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยขอบคุณมาก ๆ ครับผม